สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เทปนี้ขอเอาใจคนปลูกข่าบ้างค่ะ เพราะวันนี้เรามีคุณป้าท่านหนึ่งที่จะมาเล่าประสบการณ์การปลูกข่าให้เราฟัง คุณป้าใช้พื้นที่หลังบ้านเพียงนิดเดียว แต่สามารถขายส่งตลาดได้ตลอดปีเลยก็ว่าได้ จะเป็นเพราะอะไรนั้น และคุณป้าเขาจะมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลข่า เราไปฟังจากปากของคุณป้าเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรและอยู่จังหวัดอะไรคะ
สำเนาหมีโพจ้ะ อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
คุณป้าปลูกพืชอะไรอยู่คะ และทำไมถึงเลือกปลูกพืชชนิดนี้ล่ะคะ
ปลูกข่า ปลูกไว้ก่อนแล้วตอนนี้เห็นในทีวีทีมนาโนเขาบอกฉีดแล้วมันดี ก็ลองเอามา ฉีดได้3 ครั้ง 3 ครั้งแล้วมันก็ดี
คุณป้าปลูกข่าประมาณกี่ไร่คะ และก่อนหน้าที่จะมาเจอกรีนนาโน ข่าของคุณป้ามีปัญหาอะไรบ้างคะ
นี่ประมาณ งานหนึ่ง ที่ปลูกไว้โน่นมันยังไม่ค่อยดีโน่นนะ6 ไร่ มันเป็นเพลี้ยเป็นใบรูๆงั้นนะเป็นพลุนใบไหม้งั้นนะ ทีนี้พอฉีดแล้วอีที่มันหายมันหายเลย อีที่ไม่หายมันก็ กกว่ามันเขียว เขียวแต่ใบมันก็เริ่มถอดใหม่กกไม่เหี่ยวไม่แห้ง แล้วมันก็เริ่มแตกหน่อข้างล่างแต่ใบยังไม่ค่อยสลัดดี
เริ่มน่าสนใจแล้วล่ะค่ะคุณป้า แล้วข่าที่สามารถเก็บขายได้ต้องมีอายุประมาณกี่เดือนคะ
ถ้ามันสมบูรณ์ดีเขาบอก8 เดือน ก็ต้องดูก่อนถ้าไม่ไปขายเองก็ให้เขามาเหมา
แถวนี้มีคนปลูกข่าเยอะไหมคะ
มีเยอะค่ะ แต่มันแต่ละจุดนั้นไป จังหวัดชัยนาทก็มีหลาย แต่มันอยู่ทั่ว ตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่ง
แล้วอีกแปลงหนึ่งที่คุณป้าปลูกไว้มีประมาณกี่แปลงคะ แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
6 ไร่จ้ะปลูกข่าหมดเลยมันตายซะเยอะ ตอนแรงๆมันตาย ไปสั่งกรีนนาโนมาจะเอาไปฉีดทุ่ง6 ไร่ เขาฉีดได้2 ครั้งแล้ว ก็จะให้ไปฉีดอีก มันไปเหลืองที่ก็ฉีดยาฆ่าหญ้า หญ้ารก หญ้ามันรกแล้วตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีอีเนี่ยมันไม่มีหญ้าเงาแปลงเนี่ย แล้วมันเป็นดินดี อีโน่นมันอยู่ในนา มันอยู่ในนาแต่พอได้กรีนนาโนไป2 ครั้งนะมันจะแตกโนแดงมันโน่นนะ ตอนนี้มันไปเหลืองอีที่ก็ฉีดยาฆ่าหญ้า
โอ้โห ปัญหาที่เกิดขึ้นกับแปลงโน้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีปัญหาของหญ้าขึ้นรกนั่นเองนะคะ แต่หนูคิดว่าถ้าคุณป้าเลิกใช้ยาฆ่าหญ้า และใช้กรีนนาโนอย่างเดียว แล้วก็ใช้วิธีถอนหญ้าเอา แค่นี้ปัญหาต้นโทรมก็จะไม่มีมารบกวนแน่นอนค่ะ แล้วคุณป้ารู้จักกรีนนาโนได้ยังไงคะ
ดูทีวีนอนดูก็หลาน
แล้วตอนแรกเชื่อไหมคะ ว่าการใช้กรีนนาโนมันจะใช้ได้ผลดีจริงหรือเปล่า
ก็เชื่อถึงสั่ง ดูอยู่เป็นอาทิตย์เนี่ย พอดูรู้ว่าดีก็ให้หลานสั่งเลย
ทำไมคุณป้าถึงมั่นใจที่จะสั่งกรีนนาโนมาใช้ล่ะคะ
เห็นในทีวีนะเขาเอาไปสัมภาษณ์ที่อื่นนะมันดี มันดีก็ลองดูแล้วลองแล้วมันได้ผล ฉีดไป2 ครั้งนี่รู้เลยครั้งแรกยังไม่รู้ ครั้งที่2ก็รู้เลยมันปลายมันเนี่ย จะใบเขียว ขึ้นมาอย่างเงี้ยไปปลายมันนะแล้วครั้งที่3เนี่ยอย่างนี้เนี่ยสูงท่วมเลยแล้วไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย จะให้ฉีดอีที่มันสลัดใหม่เนี่ยยังไม่ได้มาฉีด
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็รู้สึกเลยว่ากรีนนาโนนี่เขาสุดยอดจริงๆเลยนะคะคุณป้า แล้ววิธีการปลูกข่ามีวิธีการปลูกยังไงบ้างคะ
ก็ปลูกกันเองก็ให้ลูกน้องปลูกแล้วก็ช่วยกันขุดหลุมลึก ประมาณหน้าจอบเดียว ขุดจึกไปไงให้กว้างหน่อยก็เอาหน่อลงกลบแต่ต้องฟื้นดินก่อนนะ ไถดินพรวนดินก่อนยกแปลงหน่อยๆ แล้วถึงจะขุดหลุมหลุมก็ตื้นแค่ฝ่ามือ หน้าจอบนั้น
แล้วการดูแลรักษายากไหมคะ
มันไม่ยากแล้วดูแลรักษานะแต่ตอนนี้ถ้ามันเป็นเพียนี่ แล้วก็หญ้ารก อีแปลงโน้นนะหญ้ามันรก หญ้ามันรกอีนี่มันหญ้ามีก็ถอนได้ไงมันเป็นดินเผาดินอะไรเงี้ย มันก็จะดูแลง่ายกับกัน โน่นเป็นนา เป็นนาดินมันจะมับหน่อยงั้น ดินมันจะแน่นงั้น
หลังจากที่สั่งกรีนนาโนมาแล้ว คุณป้ามีวิธีการใช้งานยังไงบ้างคะ
ก็ให้เขาอ่านดูข้างขวด แล้วเขาก็เอามาฉีดตามที่เขาแนะนำผสมตามสูตรเลย
แล้วคุณป้าฉีดบ่อยแค่ไหนคะ
10 วันครั้ง นี่เว้นมานานเลย ก็มันสูงอย่างนี้แล้วก็ปล่อยเลยว่าจะให้ฉีดอีข้างหลังที่ว่ามันเพิ่งสลัดนะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ คุณป้าเห็นความแตกต่างระหว่างก่อนใช้กรีนนาโนกับหลังใช้ยังไงบ้างคะ
ตอนก่อนใช้หรือผิดกันเยอะ พอฉีดไปแล้วเนี่ยเราดูจะรู้เลย มันจะแตกเขียว ขึ้นมายอดมันนะ แตกเขียวขึ้นมา หนแรกยังไม่ค่อยรู้หนที่สองก็รู้เลยพอฉีดหนที่สามไปโอ้โหสูง แล้วแตกโนแดงหมด โนมันจะแตกเยอะ
เยี่ยมไปเลยล่ะค่ะคุณป้ากรีนนาโนแคปซูลเนี่ย ข่าที่คุณป้าปลูกอยู่นี่ชื่อพันธุ์อะไรเหรอคะ
เขาเรียกข่าแดงข่าลิงอย่างเงี้ย ข่าที่ทำกับข้าวไม่ใช่ข่าเหลือง ข่าแดงเขาไปใส่ เครื่องแกงใส่ต้มอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกข่าลิงบางคนก็เรียกข่าแดง สองอย่างนอมันแดงเนี่ยมันแตกเนี่ยมันโดนยาไปมันจะแตกปริ่มขึ้นมาใหม่ๆเยอะ เนี่ยอย่างมันปริ่มขึ้นมานะมันโดนยา
แล้วการดูแลต้องให้ปุ๋ยเยอะไหมคะ
ครั้งแรกใส่ปุ๋ย รดน้ำแล้วมาฉีดกรีนนาโนแล้วไม่ได้ใช้เลยปุ๋ย ไม่ได้ใส่ไม่ได้โรยเลย
กรีนนาโนแคปซูลนี่เยี่ยมไปเลยนะคะคุณป้า ช่วยลดการใช้ปุ๋ยด้วย ข่าของคุณป้าเนี่ย อีกประมาณกี่เดือนคะ ถึงสามารถเก็บขายได้
ก็ เขาให้ขุดช่วงโน้นนะพฤศจิธันวาช่วงพฤศจิกาธันวานู่นนะ เขาบอกราคามันจะดี โลราคางั้นนะ มันเพิ่งเริ่มแตกหัวแตกหนอออกมารุ่นที่ใช้นาโนยังมันยังไหวอยู่นะ มันยังไม่ค่อยใหญ่ มันได้เพียงแต่เพิ่งเริ่มแตกแดงหมดงั้นนะหนอ
ช่วงนี้ราคาข่าเป็นยังไงบ้างคะ
เขาบอกถ้าช่วงเขาต้องการเนี่ยมันจะแพง40-50 โลนึงนะ แล้วช่วงนี้มันเหลือ ถูก บางที่ก็เหลือ10 กว่าบาทบางที่ก็20 กว่าบาทก็ยังขุดไม่ได้ตอนนี้ ก็รอไปช่วงที่จะแพง ขาแก่ก็ขายไปตามราคาขาอ่อนก็อีกราคา ก็ต้องรอไปช่วงให้แพงก่อนเขาไม่ให้ขายคนที่เขาเคยนะเขาแนะนำมา เขาบอกให้ลองดูกรีนนาโนที่ก็เลยดูในทีวีเขาบอกว่าถ้ามันยังถูกก็ให้ปล่อยข้ามไปเลย แล้วขาอีไหนแก่ก็ขายอีกราคานึง ที่มันแตกใหม่ก็ขายแพงหน่อย ก็รอ
ปัจจุบันคุณป้าใช้กรีนนาโนชนิดไหนอยู่คะ
ปัจจุบันนี่ป้าใช้กรีนนาโนชนิดน้ำอย่างเดียว เห็นผลดีฉีดครั้งที่สองรู้แล้ว พอครั้งที่สามก็สูงท่วมหัวเนี่ย ก็เลยหยุดยังไม่ได้ฉีดต่อ
กรีนนาโนนี่เยี่ยมไปเลยนะคะคุณป้า ใช้แค่ 3 ครั้ง ต้นข่าสูงท่วมหัวเลย หนูชักอยากจะเห็นแปลงข่าของคุณป้าแล้วล่ะค่ะ คุณป้าช่วยพาหนูไปดูแปลงข่าสวยๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวป้าพาไปดูแปลงข่า
โปรโมชั่นกรีนนาโนแคปซูล ปกติราคา 3,000 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท กรีนนาโนชนิดน้ำ 4 ขวด ปกติราคา 3,960 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท
ใช้ยาตัวนี้คือใช้ปุ๋ยแค่ที่เดียวครั้งเดียวเลย3 ปีนี่แหละที่ใช้ตัวนี้ประจำเลย ปีนี้รู้สึกว่าดีดีมากๆเลยว่าผลผลิตมันได้ดีกว่าทุกปี ปีนี้คิดว่า4 อุ้มละ10 ไร่8 ตันครึ่งจะได้
ลองดูเห็นมันเข้ามันดีไงว่าลองอ้อยชนิดกันน่าจะเป็นยังไงก็เลยลองดูก็คิดว่าไร่หนึ่งก็10 ตันไหมครับเห็นดูว่าโอ้กำมันใหญ่พิษไปสักทีกี่แก้ว
เห็นว่า
<laughs> นี่
เพื่อนบ้านมาถามว่าเขามึงใช่อะไรรวงมันคือไม่มีคอรวงขาวแบบรวงรีบน่ะปีนี้คิดว่าจะได้แต่ประมาณ4 อุ้มเก็บ5 อุ้มรู้สึกว่าภูมิใจของเจ้าของเลยลดต้นทุนกว่ากันครึ่งต่อครึ่งปีนี้รู้สึกว่าดีดีดีกว่าทุกปีที่ทำมา
ให้เมล็ดสวยต้นแข็งแรงลำต้นแข็งแรงไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงรบกวนตอน
คือไม่มีหนอนคอรวงตายคือภูมิใจมากๆเลยจ้ะคือมันดกได้ผลผลิตมากกว่าทุกที่ครั้ง
ต้น
<laughs> อย่างที่เห็นเนี่ย
ใบมันจะแข็งแรง ใบเขียวตั้งดูแลสมบูรณ์ลำต้นก็แข็งมันหนักรวงด้วยนะรวงโอ้หนักจังเลยนะ น้ำหนักดี หลังที่ฉีดกรีนไปแล้วก็ดีข้าวก็สวยใครผ่านไปผ่านมาทั้งตำบลก็ยอกันชมกันใหญ่เลยว่า ใช้อะไรทำใช้อะไรฉีดบอกว่ากรีนนาโนรวงหนึ่งมันจะได้ถึงไอ้280 เมตรอะ ต่อรวงว่ามันมาได้ยังไงแต่ละรวงจะไม่ค่อยมีเม็ดลีบเลยนี่แหละ ข้อดีก็เกินคาดปีนี้มันแล้งถึงฝนแล้งเขาว่าได้ดีเพราะฉีดตัวนี้ มันจะไม่เสียถึงฝนแล้งพืชจะกินอาหารทางใบข้าวจะสุกพร้อมกันออกก็เสมอ รวงก็ใหญ่ยาว ไม่มีเม็ดลีบ เพราะเราเคยได้รางวัลมาแล้ว อย่างปีที่แล้วก็ใช้กรีนนาโนของเราเนี่ยแต่เราก็ส่งเข้าประกวดก็ได้รางวัลมาแล้ว ใช้กรีนของเราเนี่ยมันดีจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อสินค้ากรีนนาโนชนิดใดก็ได้ครบ 3,000 บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 2,500 บาท เท่านั้นยังไม่พอ รับไปเลยหมวกม่วงกันแดด 1 ใบ ฟรีๆ อย่ารอช้า รีบๆ ก่อนของหมดนะคะ สนใจโทร 02-104-9999 085-776-0606 โอ้โห แปลงข่าของคุณป้าสวยมากๆเลยล่ะค่ะ สูงท่วมหัวเลยนะคะเนี่ย หน่อก็อวบ หัวก็ใหญ่แบบนี้ หนูเริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่คุณป้าจะมาใช้กรีนนาโนเนี่ย มีใครเป็นคนแนะนำให้ใช้คะ
มีคนมโนลมชัยนาทจังหวัดชัยนาทนี่เขาบอกว่าเขาปลูกขา ต้องใช้กรีนนาโนตี้เขาว่างี้แล้วตอนนี้ป้าก็ดูในทีวีไปเจอเขา ก็เอามาลองใช้ดู เอามาลองใช้ดูแล้วมันก็หลังเป็นเพียเป็นใบอย่างเงี้ย เนี่ยใช้ไปได้2 ครั้งเนี่ยกกมันเนี่ยจะเขียว พอใช้หนที่3เนี่ยมันจะแตกหน่อแดงหมดเนี่ย แตกหน่อเยอะ
กรีนนาโนนี่สุดยอดเลยนะคะคุณป้า เห็นแบบนี้แล้วคุณป้าเชื่อตามที่คนแนะนำบอกเลยไหมคะ
ใช่ ว่าตามในที่ดูเนี่ยที่กรีนนาโนข้างขวดนั่นนะ ดูแล้วมันใช่เพราะว่า ฉีดครั้งที่3นี่มันเห็นผลเลย ใบมันไหม้ใบเป็นพลุนอย่างเงี้ยแต่กกไม่เป็นไรแตกหน่อ แตกแดงหมดเนี่ย
คุณป้าช่วยอธิบายลักษณะของต้นข่าที่ดีให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ลำต้นมันจะใหญ่อ้วนอวบ อวบเลยตอนนี้พอฉีดยาไปเนี่ย มันจะเป็นที่ลำต้นมาก่อนใบยังไม่หาย ลำต้นมันจะเขียว เขียวใหญ่ แล้วหนักเข้าก็มันก็สลัด ใบที่มันไหม้นั้นมันก็ยังไม่หายแต่หน่อแตกแล้วข้างล่างมันกกอ่ะมันจะเขียวใหญ่ แล้วมันก็จะแตกหน่อใบไอ้ที่มันไหม้มันก็ยังไม่ค่อยหายดีเลยแต่หน่อแตกใหม่แล้ว
กรีนนาโนเนี่ยเยี่ยมไปเลยนะคะคุณป้า เห็นลำต้นข่าทั้งเขียวทั้งใหญ่แบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจดิ ดีใจว่าขากลับมาแตกใหม่ไม่ย่อย ครั้งแรกเลยไม่ได้ใช้ยานี่นะมันแห้งไปแต่ทั้งต้น แห้งต้นไปพอมาถูกยานี่ต้นไม่แห้งอะแห้งแต่ใบ
เห็นผลแบบนี้แล้วคุณป้าได้นำกรีนนาโนไปฉีดแปลงข่าอีก6ไร่ที่มีปัญหาอยู่ด้วยไหมคะ
อีโน่นน่ะมันเป็น พื้นหนาด้วยเนาะตอนนี้หญ้ามันรก หญ้ามันรกแล้ว ก็เอาไปฉีดแล้วกรีนนาโนแล้วไปฉีด2 ครั้งแล้วพอฉีดแล้วมันก็ชักเริ่มแตกแดงมาแล้วหนอ แล้วเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าเขามันเหลือง มันเหลืองแต่ก็จะให้ฉีดอีกเนี่ยสั่งยามาใหม่
ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาต้นข่าของคุณป้าได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
มันก็เป็นเพลี้ยที่เหี่ยวมั่งอะไรมั่งดูแลไม่ทั่วถึงอีทุ่งใหญ่นะอีนี่ป้ารดน้ำมันก็ดีดีแต่มันตายนะที่มันเป็นเพลี้ยนะมันจะตายพอมาถูกยากรีนนาโนนี่เขาไม่ตายอ่ะ กกเขียวก็เนี่ยดูอย่างเงี้ย นั่นน่ะมันฟื้นหมดนะ ใบมันแห้งแต่ว่ากกเขียวปี แตกหน่อต่างหาก นั่นน่ะดูรู้เลยป้ามาดูรู้เลย
โอ้โห กรีนนาโนช่วยได้เยอะเลยนะคะ คุณป้าชอบอะไรในตัวกรีนนาโนบ้างคะ
มันช่วย ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เลยยาอะไรอย่างอื่นไม่ได้ฉีดเลยฉีดกรีนนาโนอย่างเดียวเนี่ยฉีดมาได้3 ครั้งก็ยังไม่เคยฉีดยาอะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่มันก็ประหยัดยามถูก แล้วขวดนึงมันฉีดได้ต้องเยอะ
แล้วเรื่องของราคาคุณป้าคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณภาพไหมคะ
ก็เหมาะสม ไม่แพงจัด ใช้ได้
กรีนนาโนช่วยให้คุณป้าประหยัดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ประหยัดต้นทุนเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้กรีนนาโนอย่างเดียวตอนนี้นะปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่เลยยาอื่นไม่เคยฉีด ฉีดตัวเนี้ยตัวเดียว ต้องหยุดฉีดนะอีที่โตโตจัด
เยี่ยมไปเลยล่ะค่ะคุณป้า ถ้าหมดแล้วคุณป้าจะสั่งต่อไหมคะ
ก็หมดก็สั่งต่อนี่ก็สั่งต่อมาชุดหนึ่งเนี่ย
ครั้งแรกที่คุณป้าปลูกข่า ใครเป็นคนแนะนำวิธีการปลูกคะ
ครั้งแรกเลยดูในเฟซนั่นนะ หลานมันเปิดดูให้ เปิดดูแล้วตอนนี้เขาก็ให้ทำแปลง ขุดทำแปลงก็ไปดูที่ที่เขาเลย ยกแปลงขึ้น หมุนดินให้ดีแล้วก็ขุดหลุมเขาบอกให้ขุดให้ที ไร่หนึ่งอะ 1,600 หลุม ไร่หนึ่งนะ แล้วให้ขุดแค่หน้าจอบเดียวข้อมือ ขุดแค่เท่านี้ ถ้าลึกไปก็ขามันจะไม่แตก ให้ปลูกแบบนั้น
คุณป้านี่ทันสมัยจริงๆเลยนะคะ เรียนรู้การปลูกข่าจาก Facebook ด้วย หลังจากที่ดูแล้วคุณป้าก็ลงมือปลูกเองเลยใช่ไหมคะ
ไปเข็นเองเลยที่พิจิตร ไปเข็นพันธุ์มาเอง เอาปลูกนี่ ทำเนี่ยเราเอามา คนเดียวแต่ว่าจ้างเขา จ้างให้เขาปลูกเขาอะไรนี่นะแต่มาคอยชี้แจงเขา ว่าให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้แล้วหลานไปดู ที่พิจิตรนะไปเอาพันธุ์มาแต่พิจิตร
แล้วการดูแลรักษามันยากไหมคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็เดินมาดูว่า มันจะแตกดีไหมมันเป็นยังไง หญ้ารกไหม แล้วก็มันเหี่ยวหรือเปล่าต้องรดน้ำไหมก็ดูแค่เท่านั้นเนี่ยไม่ยากแต่ว่ามันจะไปได้ราคายังไงก็ยังไม่รู้ มันดูสบายอย่างก็มะกรูดมะนาวมันต้องฉีดยาเรื่อยหลายอย่าง
แล้วส่วนการขุดเอาไปขายเนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างคะ
เขาบอก ขุดเนี่ยมันขุดทีเดียวไม่ได้หรอก มันต้องขุดทยอยขุด ขุดแล้วก็เขาบอกต้องไปตัดไปล้างให้ดีตัดหนวดมันนะ แล้วก็ต้อง ละลายน้ำเส้นส้ม เอาลงไปแช่แล้วมันจะไม่ดำมันก็ควรจะดำ แต่ยังไม่เคยลองทำหรอกเขาแนะนำมา
เห็นข่าของคุณป้าสวยใบเขียวขนาดนี้ มีคนถามบ้างไหมคะว่าใช้อะไร
เขายังไม่ได้มาดูเลยที่นี่นะเพราะเอี้ยมันอยู่ลับ ถ้าอีทุ่งโน้นแล้วก็มันอยู่ติดถนน เขาก็ติกันนั่นแหละที่ว่าเหลืองตอนเนี้ย แต่นี้เขาไม่ไปเห็นกกนะ มันจะเหลืองใบกกเนี่ยมันจะแตกเหมือนกันนี่แตกโนแดงหมด
แล้วถ้ามีคนมาถามจริงๆ คุณป้าจะบอกไหมคะ และจะบอกเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็บอกเขาใช้กรีนนาโน คนที่เขาแนะนำนั่นเขามาดูเขาก็ถามว่าใช้ป่ะบอกใช้ แล้วเขาบอกนี่เนี่ยเขาใช้กันทั้งนั้นเนี่ยแถวมโนลมชัยนาทเนี่ยจังหวัดชัยนาทเนี่ย
ดีมากๆเลยล่ะค่ะคุณป้า มีของดีๆแบบนี้ต้องบอกต่อจริงไหมคะคุณป้า คุณป้าคิดว่าการใช้กรีนนาโนมันเห็นผลดีแตกต่างจากเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ยังไงบ้างคะ
แตกต่างกันเยอะ เพราะว่าใช้กรีนนาโนเนี่ยมันจะงามแล้วมันจะแตกหน่อเยอะกอใหญ่ขึ้น ใช้กรีนนาโนแล้วดีกว่าเยอะ ที่มันเป็นเพลี้ยมันเป็นใบหลูพรุนๆไหมอย่างเงี้ยนะ ใช้ฉีดกรีนนาโนแล้วว่ามันหายกกมันเขียว เขียวแล้วเดี๋ยวนี้มันแตกหน่อแดงหมด ก่อนที่ไม่ใช้นั่นไม่แตกแล้วมันตายไปเลย ก็ประทับใจที่ใช้แล้วมันได้ผลดี ได้ผลดีแล้วไม่ต้องมาดูแลอะไรคือ ฉีดแล้วก็ปล่อยเลยมันแตกดี หน่อก็แตก สวย ต้นทุนมันก็ถูกที่ใช้ยาอย่างเดียวปุ๋ยไม่ได้ใส่ กินนาโนเยี่ยม
โอ้โห กรีนนาโนนี่สุดยอดไปเลยนะคะคุณป้า เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าสำเนามากๆเลยนะคะ ขอให้คุณป้าขายข่าได้ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ โอ้โห เห็นข่าของคุณป้าเขาหน่ออวบ หัวใหญ่ แถมไม่มีโรคแมลงรบกวนแบบนี้ ถ้าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาทูแล้วก็ คงจะหวานอร่อยแน่ๆเลยว่าไหมคะ เอาละค่ะ พักเรื่องกินไว้สักครู่ มาโฟกัสที่เรื่องผลผลิตกันบ้างดีกว่า ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเจอปัญหาเพลี้ยแบบคุณป้าแล้วก็ ถ้าได้ลองใช้กรีนนาโน รับรองเลยว่าทุกปัญหาจะหมดไปแน่นอน แต่จะได้ข่าที่กอใหญ่ ใบเขียว หัวใหญ่แบบนี้ละค่ะ อย่ารอช้านะคะรีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลย เพราะของถูกและดีมีอยู่จริง สำหรับวันนี้รายการกล้าลองของดี หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น